สวัสดีครับมุมสังเวียนนะครับวันนี้มุมสังเวียนจะมาเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรศนะครับมวยอ้อมน้อยนะครับบวกด้วยมวยไทย7สีนะครับซึ่งเดิมทีมวยไทย7สีนี่จะชกกันในวันอาทิตย์ที่ 24 มีนาคมแต่ว่าไปตรงกับวันเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับมวยไทย7สีจึงขยับเวลาเลื่อนเข้ามา 1 วันนะครับเพื่อหลีกทางให้กับ การเลือกตั้งนะครับแล้วก็ร่วมรณรงค์ให้กับแฟนมวยได้ไปใช้สิทธิ์ใช้เสียงเลือกตั้งกันนะครับในวันที่ 24 มีนาคม 2562 นะครับมวยไทย7สีก็จึงขยับมา ชกกันในวันเสาร์ที่ 23 มีนาคมเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับมุมสังเวียนก็เลยถือโอกาสนี้นะครับนำข้อมูลเกาะติดตาชั่งบวกกระแสเรทมาฝากกับแฟนมวยทุกท่านนะครับเพื่อเก็บไว้พิจารณาสำหรับการลงทุนกันนะครับก่อนอื่นนะครับก็ต้องขอฝากกับแฟนๆเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแฟนๆท่านใดที่รับชมและชอบนะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจที่ดีให้แก่กันด้วยนะครับเราจะมาเริ่มการเกาะติดตาชั่งกันเลยนะครับโดยที่ผมจะเริ่มไปที่ศึกเจ้ามวยไทยก่อนนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เวลา 12:20 น.โดยประมาณนะครับหลังจากนั้นก็ตามด้วยมวยไทย7สีนะครับถ่ายทอดสดเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับเริ่มที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับถ่ายทอดสดทางช่อง 3 เวลา 12:20 น.นะครับคู่ที่ 1 นี่เป็นการชิงอันดับ 3 นะครับมวยรอบเสือดำคำรามครั้งที่ 1 ฝ่ายแดงก็คือสุขสวัสดิ์แสงมรกตฝ่ายน้ำเงินนะครับฤทธิ์อัยลาปอสุขสันต์พิกัด 138 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงสุขสวัสดิ์มา 139.6 ลด 1.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์อัยลามา 137.8 ขาดไป 0.2 นะครับคู่นี้สุขสวัสดิ์ได้หนุ่มได้สดนะครับได้เปรียบเรื่องรูปร่างด้วยนะครับแล้วก็เคยเบียดเอาชนะมาแล้วด้วย1ครั้งเป็นมวยถนัดซ้ายนะครับเตะซ้าย ต่อยซ้ายวงในก็มีไล่แขนขวางหน้าอยู่ในความดูแลของจ่าทุยแสงมรกตนะครับส่วนฤทธิ์อัยลานี่ เป็นประเภทกระดูกดีเบอร์มวยใหญ่นะครับเคยแพ้มาวันนี้เสียเปรียบเรื่องรูปร่างด้วยนะครับอยู่ในความดูแลของก้าเมืองเพชรนะครับเป็นมวยครบเครื่องนะครับมีแข้งขวาแล้วก็มีวงในมีไล่แขนกดแขนแล้วก็เด้งตีนะครับเป็นมวยกระดูกมวยดีเบอร์ดีแต่ว่าเสียเปรียบเรื่องรูปร่างนะครับแต่ว่าประสบการณ์เก่าเกมดีกว่าวันนี้ได้ชิงอันดับ3นะครับเคยแพ้มานะครับ ฝ่ายน้ำเงินฤทธิ์อัยลานี่เคยแพ้มาวันนี้ชิงอันดับ3นะครับใครชนะนี่ได้อันดับ3ไปครองทันทีนะครับยังไงผมก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายแดงนะครับสุขสวัสดิ์แสงมรกตนะครับได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ความหนุ่มความสดความห้าวด้วยนะครับวันนี้ได้เปรียบนิดๆน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้นะครับเรทเปิด19อยู่ที่ฝ่ายแดงสุขสวัสดิ์ชอบไปที่สุขสวัสดิ์แสงมรกตนะครับ ส่วนคู่ที่2นี่เป็นการชิงชนะเลิศนะครับมวยรอบเสือดำคำรามครั้งที่1ฝ่ายแดงก็คือปราบศึกศรีโอปอฝ่ายน้ำเงินคิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชพิกัด138ปอนด์เมื่อเช้านะครับฝ่ายแดงปราบศึกมา 138.6 ลด 0.6 ส่วนฝ่ายน้ำเงินคิงสตาร์มา138ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับคู่นี้ปราบศึกนี่เที่ยวนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายนะครับโดยมีสมหมายสกุลเมตตาเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับ ส่วนฝ่ายน้ำเงินคิงสตาร์นี่ฟิตซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับโดยมีอาจารย์พยุงศักดิ์รักสัตว์เป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับปราบศึกนี่ได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้ลอยกว่าได้สูงกว่านะครับแต่ว่าเคยแพ้มาเป็นมวยเข่าในเหนียวนะครับโดยเฉพาะลูกเข่าลอย2ชั้นนะครับโชว์แม่ไม้มวยไทยลูกสวยงามให้แฟนๆได้เห็นมาแล้ววงนอกนี่มีแข้งซ้ายหน้านำนะครับแล้วก็วงในมีไล่แขนกดแขนเด้งตีเรียกว่าเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นนะครับส่วนคิงสตาร์นี่เป็นมวยถนัดขวาฝีมือครบเครื่อง มีแข้งซ้ายหน้านำเช่นเดียวกันวงในก็มีไล่แขนมีขวางหน้าด้วยนะครับคู่นี้เคยพบกันมาแล้วหนึ่งครั้งก็เป็นทางด้านคิงสตาร์ที่เบียดเอาชนะคะแนนมาได้นะครับจังหวะฝีมือก็ต้องบอกว่าคิงสตาร์ดูดีกว่านะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องเลยชิงทำก่อนวงในก็มี ขวางหน้าทำให้ปราบศึกนี้จะเข้ามาตีเข่าก็ลำบากหน่อยนะครับวันนี้เรทนะครับเรทเปิดอยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินคิงสตาร์มวยที่เคยเอาชนะมาแล้ว 5-3 เลยนะครับเนื่องจากว่าฟอร์มสดในรอบนี้ยังไม่แพ้ใครเลยชนะรวด 100% เลยนะครับฟอร์มสดเหลือหลายเลยวันนี้ก็ยังชอบไปที่คิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับฟอร์มสดมากๆร่างกายดีที่สำคัญเคยเบียดเอาชนะมาแล้วนะครับจังหวะวงนอกนี่รวดเร็วกว่าวงในก็มีการป้องกันเข่าของปราบศึกด้วยการใช้ขวางหน้านะครับปราบศึกนี่ตีเข่าไม่ถนัดอย่างแน่นอนนะครับยังไงผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับคิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชน่าจะอาศัยหลักเหลี่ยมแล้วก็วงในมีขวางหน้าป้ายหน้าทำให้ปราบศึกนี่ตีเข่าลำบากนะครับท้ายน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนย้ำแค้นไปได้อีกหนึ่งครั้งนะครับเรทเปิด 5-3 อยู่ที่คิงสตาร์ก็ยังชอบไปที่คิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับน่าจะเฉือนเอาชนะพร้อมกับคว้าอันดับ1มวยรอบเสือดำคำรามครั้งที่1มาของได้สำเร็จนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับเป็นคู่เอกฝ่ายแดงของฝากสิทธิ์เจริญทรัพย์ส่วนฝ่ายน้ำเงินก้าวไกลช5พยัคฆ์พิกัด122 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงของฝากนี่มาขาดนะครับน้ำหนักมาขาดมา 121.2 ขาดไป 0.8 เลยนะครับน้ำหนักมาไม่ค่อยดีส่วนฝ่ายน้ำเงินก้าวไกลนี่มา 122.2 ลด 0.2 นะครับคู่ดีของฝากนี่ ดูจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่านิดๆนะครับ เป็นลูกศิษย์ของเจริญทรัพย์เกียรติบ้านช่องนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงิน ลูกศิษย์ของเสี่ยชายสุโขทัยนะครับคู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นมวยที่มีอาวุธหนักหน่วงรุนแรงใกล้เคียงกันนะครับโป้งนับน็อกได้เลยนะครับใครโดนนี่มีโอกาสหล่นได้เช่นเดียวกันเลยนะครับแต่เทียบความหนักแล้วผมชอบไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับก้าวไกลดูแล้วจะหนักกว่านะครับแต่ว่าเรื่องความทนทรหดถือว่าใกล้เคียงกันแต่ว่าก้าวไกลวันนี้เสียเปรียบช่วงนะครับเสียเปรียบเรื่องรูปร่างแล้วก็เสียเปรียบความพร้อมเพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับเรทนะครับเรทเปิดไขต่อรองนะครับวันนี้ผมมองว่าของฝากน้ำหนักมาไม่ค่อยดีนะครับน้ำหนักมาขาดยังไงต้นๆนี้เข้าก้าวไกลช5พยัคฆ์ไว้ก่อนนะครับน้ำหนักมาดีแล้วก็ลูกหนักผมมองว่าก้าวไกล มีอาวุธหนักกว่าทางด้านของฝากนะครับแต่ว่าเสียเปรียบช่วงแล้วก็เสียเปรียบเรื่องความพร้อมเท่านั้นเองนะครับต้นๆเข้าไว้ก่อนท้ายๆขยับขยายง่ายกว่านะครับวันนี้ผมชอบไปที่ก้าวไกลช5พยัคฆ์นะครับต้นๆอันตรายกว่านะครับเรทเปิดใครต่อรองนะครับชอบไปที่ก้าวไกลช5พยัคฆ์นะครับฝ่ายน้ำเงิน ส่วนคู่ที่4นะครับฝ่ายแดงมานะชัยโอบางนาส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่เพชรสมหวังอประเสริฐนะครับพิกัดแตกต่างกันนะครับโดยที่ฝ่ายแดงมานะชัยต่อย130เพราะว่าเป็นนักมวยอยู่ในรายการนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหวังต่อย131เพราะว่ามาเข้าเวรแทนนะครับต่อกัน1ปอนด์เพื่อความเหมาะสมนะครับโดยที่เมื่อเช้านี้มานะชัยนะครับต่อย130เมื่อเช้านี้มา 130.4 ลด.4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรสมหวังต่อย131ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้มา 131.2 ลด.2 นะครับคู่นี้มานะชัยต้องบอกว่าเป็นนักมวยตัวยืนอยู่ในรายการนะครับจึงต้องต่อน้ำหนักให้1ปอนด์นะครับแต่ว่า ความพร้อมดีกว่านะครับเลทเปิด 5-4 อยู่ที่มานะชัยโอบางนานะครับยังไงก็ยังชอบนักมวยที่มีความพร้อมการเตรียมตัวดีกว่านะครับน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้เลทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายแดงมานะชัยโอบางนาก็ชอบไปที่มานะชัยโอบางนานะครับความพร้อมความเตรียมตัวดีกว่าครับสำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับมองไปที่คู่ที่2เลยนะครับ เป็นการชิงอันดับ1มวยรอบเสือดำคำรามครั้งที่1นะครับมองไปที่ฝ่ายน้ำเงินคิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับเลท 5-3 มวยชอบ1ตัวที่ศึกเจ้ามวยไทยนะครับมองไปที่คู่ที่2ฝ่ายน้ำเงินคิงสตาร์โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ ส่วนมาขยับมาต่อกันที่ช่อง7สีเลยนะครับ ขึ้นชกกันในเวลา 15 นาฬิกาตรงนะครับ 3 โมงเย็นนะครับคู่ที่1เป็นมวยรอบปูนเสือ ครั้งที่19นะครับสาย A นัดที่2นะครับคู่ที่1ก็เป็นการพบกันระหว่างฝ่ายแดงคุณหลวงสอคงเดชส่วนฝ่ายน้ำเงินนี้เพชรจริงลูกบ้านใหม่นะครับพิกัด112ปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงคุณหลวงมา 112.1 ลด.1 ส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรจริงมา112ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับเพชรจริงนี่ได้สิทธิ์เข้ามาจากตัวสำรองนะครับใช้สิทธิ์ตัวสำรองเข้ามาคุณหลวงนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่สอคงเดชนะครับโดยมีคุณบางรักสอคงเดชนะครับเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมเป็นมวยถนัดขวานะครับเป็นมวยจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับ คู่ต่อสู้เดินเข้าหาก็จะมีชิงดักวางแข้งขวาวงในมีไล่แขนกดแขนเด้งตีแล้วก็มีเข่ายัดไส้ วงในด้วยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรจริงนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกบ้านใหม่นะครับโดยมีวันธงคงสิงห์เป็นหัวหน้าคณะดูแลการฟิตซ้อมแล้วก็มีโอบางนาให้การสนับสนุนนะครับเป็นมวยรูปร่างดีสูงยาวนะครับเดินหน้าขวาคอจับคอตีเข่าแล้วก็มีแข้งเป็นใบเบิกทางนะครับวงในมีไล่แขนแล้วก็ค้ำเสียบค้ำแทงเป็นมวยรูปร่างดีนะครับสูงยาวแต่ว่าฟอร์มก็ยังมีสะดุดอยู่แต่ว่าได้เปรียบช่วงแล้วก็เป็นมวยเปิดเกมชกสนุกถูกตลาดนะครับมวยเปิดเกมเดินออกอาวุธนี่แฟนๆน่าจะ เชียร์มาง่ายกว่านะครับวันนี้นะครับเรทเปิด 19 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรจริงนะครับดูแล้วได้เปรียบได้ลอยกว่าเรื่องส่วนสูงน่าจะอาศัยความสูงความยาวเดินบทเดินเบียดนะครับคุณหลวงนี่เป็นมวยประเภทถอยตั้งรับชั้นเชิงสูงนะครับแฟนมวยเชียร์แล้วมายากนะครับมองดูน่าจะหันมาเชียร์ทางด้าน มวยที่ออกอาวุธเดินเข้าหาเดินทำมากกว่าอย่างเพชรจริงนะครับวันนี้เรทเปิด 19 อยู่ที่เพชรจริงก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่เพชรจริงลูกบ้านใหม่นะครับ ส่วนคู่ที่2นะครับก็ยังเป็นมวยรอบปูนเสือครั้งที่19นะครับคนชนะ นี่จะเข้าไปยืนในรอบ8คนสุดท้ายเป็นคนที่2ต่อจากมหาสมุทรหมูปิ้งอร่อยจุงเบยที่เข้าไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับส่วนคนแพ้นี่ก็ยังมีลุ้นอีกไฟหนึ่งนะครับระหว่างฝ่ายแดงนี่คูโบต้าลูกมะขามหวานส่วนฝ่ายน้ำเงินฉลามขาวนายกเอท่าสาราพิกัด112ปอนด์เมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงนะครับคูโบต้ามา 112.4 ลด .4 ส่วนฝ่ายน้ำเงินฉลามขาวนี่มา 112.8 ลด .8 นะครับคูโบต้านี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ลูกมะขามหวานนะครับของเฮียเบี้ยวสอบตทองอินแม่นสอนนารายนะครับเป็นมวยถนัดขวาเป็นมวยจังหวะเข่าในเหนียวนะครับเดินหน้าไล่แขนกดตีแล้วก็เด้งตีนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินฉลามขาวนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่สสมหมายนะครับโดยมีคุณสมหมายสกุลเมตตาเป็นคนดูแลการฟิตซ้อมนะครับคู่นี้นี่ วงนอกกับวงในนะครับคูโบต้านี่เข่าในเหนียวส่วนฉลามขาวนี่เป็นมวยจังหวะฝีมือถนัดซ้ายนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่ออกได้รวดเร็วมากเลยนะครับต้นๆผมมองว่าฉลามขาวน่าจะอาศัยจังหวะวงนอกโดยเฉพาะแข้งซ้ายชิงทำก่อนน่าจะออกนำไปก่อนนะครับคูโบต้าจะพลิกชนะได้ก็ต้องไปท้ายๆนะครับเพราะว่าเป็นมวยเข่าในเหนียวก็ต้องลุ้นกันที่ท้ายๆนะครับวันนี้เรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินฉลามขาวนะครับต้นๆออกนำไปก่อนแน่นอนแต่ว่าผมอยากให้รองนะครับรองไปที่คูโบต้านะครับต้นๆดูแล้วจะเป็นรองเรื่องฝีมือเรื่องความเร็วนะครับแต่ว่าท้ายๆมองว่าเข่าในเหนียวแน่นกว่าเดินประกบตีให้ติดๆนะครับไม่เปิดโอกาสให้ฉลามขาวออกแข้งซ้ายได้วงในดูดีกว่านะครับก็มีโอกาสจะพลิกเอาชนะคะแนนไปได้วันนี้ผมมองไปที่ฝ่ายแดงนะครับคูโบต้าลูกมะขามหวานลุ้นท้ายๆนะครับลุ้นวงในเข่าในเหนียวไปปลายมองดูแล้วเข่าในเหนียวกว่าท้ายๆมีโอกาสที่จะพลิก แซงกลับมาเอาชนะได้นะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฉลามขาวผมชอบออกรองไปที่ฝ่ายแดงคูโบต้าลูกมะขามหวานนะครับ ส่วนคู่ที่3นะครับรองคู่เอกฝ่ายแดงนี่กิจเพชรรัตนพานุฝ่ายน้ำเงินกาก้าแปะมินบุรีพิกัด124ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ฝ่ายแดงกิจเพชรนี่มา124ปอนด์พอดีเท่าพิกัดส่วนฝ่ายน้ำเงินกาก้ามา 125.1 ลด .1 นะครับคู่นี้ต้องบอกว่ากาก้านะครับฝ่ายน้ำเงินดูจะได้เปรียบเรื่องส่วนสูงได้เปรียบรูปร่างนิดหน่อยนะครับกิจเพชรฝ่ายแดงนี่ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่าย PK นะครับโดยมีเสี่ยแขกสมชายเทศรุ่งเรืองเป็นผู้จัดการนะครับเป็นมวยถนัดขวานะครับอาวุธหนักหน่วงรุนแรงเตะหนักต่อยแรงต้นๆนี่ถือว่าอันตรายนะครับรุ่นนับรุ่นน็อกได้เลยนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินกาก้านี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่แป๊ะมินบุรีนะครับโดยมีแป๊ะมินบุรีแล้วก็เฉียบเกียรติเพชรเป็นเทรนเนอร์นะครับแล้วก็มีเดียเกียรติเพชรให้การสนับสนุนนะครับได้เปรียบเรื่องรูปร่างวันนี้สำหรับกาก้านะครับ คู่นี้นี่ต้องบอกว่าเป็นนักมวยที่อาวุธหนักหน่วงรุนแรงด้วยกันทั้งคู่นะครับใครโดนนี่โอกาสที่จะน็อกนับเป็นไปได้สูงนะครับแต่ว่ากาก้าดูแล้วจะได้ลอยกว่าได้สูงกว่าอาวุธยาวๆน่าจะถึงก่อนนะครับวันนี้เรทเสมอฝ่ายแดงกริดเพชรนะครับกริดเพชรเสมอนะครับแต่ว่าผมออกลองไปอีกหนึ่งคู่นะครับเนื่องจากว่าดูแล้วกาก้านี่เป็นมวยเปิดเกมชวนทะเลาะอยู่แล้วความทนทรหดนี่ต้องบอกว่าเกินร้อยอย่างแน่นอนที่สำคัญวันนี้อยู่กับทางทีมงานคนจัดหน้าเสือกระแสน่าจะไหลลื่นดีกว่านิดๆนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ กิจเพชรนี่อยู่กับทางเสี่ยแขกมองดูแล้วกรรมการบางท่านนี่อาจจะยังมีอคติอยู่กับทางท่านเสี่ยแขกนิดหน่อยนะครับฉะนั้นหน้าเสือดูแล้วน่าจะเป็นรองทางด้านกาก้านะครับวันนี้ผมชอบไปที่กาก้าแปะมินบุรีนะครับเลทเปิดเสมอกิจเพชรฝ่ายแดงออกรองไปที่กาก้านะครับต้นๆนี่อันตรายทั้งคู่ใครโดนก่อนนี่โอกาสนับน็อกสูงนะครับแต่ว่าท้ายๆถ้าไม่มีใครล่วงครับมองดูว่าอาวุธยาวๆของกาก้าน่าจะสร้างปัญหาให้กับกิจเพชรไม่มากก็น้อยนะครับชอบไปที่ท้ายๆนะครับกาก้าแปะมีนบุรีนะครับเลทเปิดเสมอแดงกิจเพชรผมออกรองไปที่ฝ่ายน้ำเงินกาก้าแปะมีนบุรีนะครับ ส่วนคู่ที่4นะครับเป็นคู่เอกนำรายการเป็นการป้องกันแชมป์122 ปอนด์ช่อง7สีนะครับระหว่างฝ่ายแดงเจ้าของแชมป์เพชรนะครับสวรรค์สร้างมันจาส่วนฝ่ายน้ำเงินนะครับผู้ท้าชิงเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือพิกัด122 ปอนด์โดยที่เมื่อเช้าเพชรมา122 ปอนด์พอดีเท่าพิกัดไม่ต้องลดนะครับส่วนฝ่ายน้ำเงินเพชรภูไทยมา 123.8 ลด 1.8 นะครับคู่นี้ก็เป็นทางด้านฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรภูไทยที่ดูได้ลอยกว่าได้สูงกว่าเรื่องส่วนสูงนะครับเพชรนี้ก็อาจจะเรื้อเวทีไปสักพักใหญ่ๆนะครับเจ้าของแชมป์ฝ่ายแดงเสียเปรียบเรื่องรูปร่างเสียเปรียบเรื่องส่วนสูงแต่ว่ากระดูกเบอร์มวยดีกว่านะครับผ่านเบอร์ใหญ่มาเยอะกว่าแต่ว่าช่วงหลังๆนี่เรื้อเวทีไปประมาณ 3-4 เดือนนะครับเนื่องจากว่าต้องไปรับใช้ชาตินะครับไปเป็นทหารแต่ว่าเรื่องการอยู่ในค่ายทหารสภาพร่างกายก็น่าจะ สมดุลเต็มร้อยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าอาจจะเรื้อเวที มวยไปเท่านั้นเองนะครับประมาณ 3-4 เดือนส่วนเพชรภูไทยนี่ ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายศิษย์สารวัตรเสือจังหวัดสมุทรปราการนะครับโดยมีเสี่ยไพโรจน์ผันโพเป็นผู้จัดการแล้วก็หัวหน้าคณะนะครับเป็นมวยรูปร่างดีนะครับ วงนอกนี่ก็มีแข้งวงในมีไล่แขนแล้วก็ค้ำเสียบค้ำแทงรูปร่างดีนะครับฟอร์มสดแล้วก็สภาพร่างกายการเคลื่อนไหวเตรียม ความพร้อม ชกเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับเรื่องความพร้อมของร่างกายมองจะดูดีกว่าทางด้านของเพชรสวรรค์สร้างมันจาวันนี้นะครับเพชรนี่ก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายของเฮียเบี้ยวนะครับลูกมะขามหวานโดยมีสบตเบี้ยวลูกมะขามหวานนะครับเป็นผู้จัดการวันนี้ต้องบอกว่า ค่าย ลูกมะขามหวานส่งเข้าประกวด2รายนะครับมีการป้องกันแชมป์คู่เอก1รายการนะครับวันนี้นะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่เพชรภูไทยเลยนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายผู้ท้าชิงนะครับ 5-4 เนื่องจากว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างแล้วก็การเคลื่อนไหวของร่างกายสม่ำเสมอกว่านะครับเพราะว่าเพชรนี่เรือเวทีไป 4-5 เดือนนะครับเรทจึงเปิดมาเป็นรองนะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรภูไทยนะครับยังไงผมก็ยังชอบไปที่เพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือนะครับเนื่องจากว่ากระดูกมวยเป็นรองแต่ว่าได้เปรียบเรื่องรูปร่างได้เปรียบเรื่องส่วนสูงแล้วก็ได้เปรียบเรื่องร่างกายนะครับเพราะว่าชกเคลื่อนไหวร่างกายอยู่ตลอดเวลานะครับเรทเปิด 5-4 อยู่ที่ฝ่ายน้ำเงินเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือผมก็ยังชอบแล้วก็มองไปที่ฝ่ายน้ำเงินนะครับเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือน่าจะเฉือนเอาชนะคะแนนไปได้แบบสนุกคู่ขี้นะครับ สำหรับมวยชอบ1ตัวนะครับมองไปที่คู่เอกนี่แหละครับฝ่ายน้ำเงินเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือมวยชอบช่อง7สีนะครับมองไปที่คู่ที่4ฝ่ายน้ำเงินเพชรภูไทยศิษย์สารวัตรเสือเลท 5-4 ครับสำหรับวันนี้นะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับเป็นเพียงแค่ทัศนะแล้วก็การ วิเคราะห์เท่านั้นนะครับก่อนที่ท่านจะนำไปลงทุนนะครับขอให้ท่านนำไปวิเคราะห์ก่อนอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าการลงทุนนะครับตั้งอยู่บนความเสี่ยงเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนควรลงทุนด้วยความระมัดระวังนะครับถ้าอยู่ตัวดีก็บังกันเอาไว้หน่อยแต่ถ้าอยู่ตัวไม่ดีนะครับขยับขยายเอาตัวรอดให้สำเร็จแล้วท่านจะมีความสุขกับการลงทุนในวันนี้อย่างที่บอกนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับขอย้ำนะครับมวยชอบอาจจะไม่ใช่มวยชนะ 100% เสมอไปนะครับอาจจะแพ้หมดเลยก็ได้ฉะนั้นท่านเอาไปวิเคราะห์ก่อนการลงทุนอีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนในวันนี้นะครับวันนี้ลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ